อ่ะข้อที่สี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต่อ บริโภคโดยไม่แบ่งแยกอืม เป็นไงล่ะบริโภคโดยไม่แบ่งแยก ก็ดูที่ฟุตโนต หนึ่งไม่แบ่งแยกหมายถึงไม่แบ่งแยกอามิตรโดยคิดว่าจะให้เท่านี้เท่านี้ และไม่แบ่งแยกบุคคลโดยคิดว่าจะให้แก่คนนั้นไม่ให้แก่คนนี้อืม อย่างนี้ไม่เอา บริโภคโดยไม่แบ่งแยก ลาภทั้งหลายที่ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรม โดยที่สุดแม้เพียงบิณฑบาต บริโภคร่วมกันกับเพื่อนร่วมกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้มีศีลทั้งต่อหน้าและลับหลัง ได้อะไรก็แบ่งแบ่งกันไป ได้อะไรก็แบ่งแบ่งกันกินแบ่งแบ่งกันใช้กันไป ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็จะทำให้เป็นที่รักทำให้เป็นที่เคารพ เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความสามัคคีกันเพื่อความเป็นอันเดียวกัน ในเรื่องนี้ หลวงพ่อก็ขอทบทวนบุญกับพวกเราก็แล้วกัน เราทำอะไรมั่งเดือดร้อนไหมโควิดอย่างนี้ กระทบด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ เดือดร้อน แล้วยังไง เออ เราก็ช่วยกัน ทอดกฐินวัดพระธรรมกาย พอทอดกฐินวัดพระธรรมกายเสร็จปุ๊บ เออแล้ววัดอื่นๆเขาจะเดือดร้อนไหมแต่ท่อขนาดวัดพระธรรมกายมีสมาชิกตั้งเยอะยังเดือดร้อนแล้วทำไมวัดอื่นจะไม่เดือดร้อน ปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเลย เราพอรอดตัวแล้วนี่ เอาเลย งั้นพวกเราชาววัดพระธรรมกายนะทั่วโลกเลย ตั้งเป้าไปเลย พอกำลังที่เราไหว ตั้งเป้ารถเราจะช่วยกัน ทอดกฐิน เอามันห้าพันวัดทั่วประเทศไทยรวมทั้งต่างประเทศที่ เวลาทำงานระหว่างต่างประเทศเขาก็มาช่วยเราเราก็เคยช่วยเขากันมานั่นนะตั้งไปเลยห้าพันวัด
สาธุ
แล้วก็ตั้งเป้าไว้ด้วยว่าวัดละอย่างน้อย หนึ่งแสนบาทไปช่วยกฐินกันไปแต่ละวัด ทั้งทั้งที่ตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีกันทั้งนั้นนะ แต่ก็ไปช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็ปรากฏว่า ห้าพัน วัดทะลุเป้าทั่วโลกเลยเจ้าค่ะ
สาธุ
นี่แหละคือข้อที่สี่ บริโภคโดยไม่แบ่งแยกลาภทั้งหลายที่ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมโดยที่สุดแม้เพียงเพียงบิณฑบาตบริโภคร่วมกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ผู้มีศีลทั้งต่อหน้าลับหลังเออ เราพอรอดตัวแล้วไปช่วยพรรคพวกให้รอดตัวให้ได้ กำลังเรามีขนาดไหนเอาหน้าคำนวณกันดูแล้ว ห้าพัน วัดได้นะเราก็ช่วยกัน ห้าพัน วัด นี่ถ้ามีกำลังมากกว่านี้คงได้หมื่นวัดไปแล้ว
สาธุ
แต่เอาครั้งนี้ปุ๊บปั๊บได้ ห้าพัน วัดก็เอาละ วัดที่เราไปจังไปช่วยมันได้ก็อย่าว่ากันเลยก็มีกำลังแค่นี้ อืม เราทำกันมาแล้ว นะ โบราณ อันนี้หลวงพ่อเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เจอมา ทำไมล่ะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อเกิดสองพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พอได้หนึ่งไม่ถึงขวบดี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สงครามโลกเข้าถึงประเทศไทย ทหารญี่ปุ่นบุกเข้ามาเลย ในประเทศไทย บ้านหลวงพ่ออยู่เมืองกาญ ถูกทหารญี่ปุ่นละด้วยปุ่นไล่ออกจากพื้นที่สวนของเราไร่ของเรา ต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่ ไร่สวนเข้าไม่ได้เขาไล่ออก เขาจะเอาที่ของเรามาสร้างวัด แล้วเป็นไง ก็เออความที่ปู่ย่าตาทวดของเราเนี่ยแหละ เป็นชาวพุทธฝึกกันมาดี ยากจนข้นแค้นไปอยู่ในเขตเดียวกันนะ ได้เห็นมาเยอะตอนเด็กๆเป็นไง พ่อแม่ แค่สองคนมีลูกห้าคนหกคน วันนั้นมีไข่ใบเดียว ข้าว พอได้หุงกินกัน แต่ไม่มีกับกับมีไข่ใบเดียว แม่ทำยังไง ก็ไอ้ไข่ใบเดียวนั่นแหละ ข้าวทั้งหม้อเลยแม่เอาไข่ใบเดียวไปขยำขยำขยำเขาแล้วมันจะได้คนเท่าไหร่แล้วนั่นน่ะ จะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ละเองเอ้ย เองก็ลูกแม่เพราะฉะนั้นไข่ใบเดียวกันนั่นแหละ ลูกสี่คนห้าคนกินไอ้ไข่ใบเดียวนะขยำไว้ ข้าวตั้งหม้อหนึ่ง เออก็เลี้ยงลูกจนโตพ้นสงครามมาได้ละอืม และบางครั้งบางคราว มันไม่เท่านั้น ไอ้เพื่อนบ้านนั่นนะก็มีลูกสี่ห้าคน แล้วไงล่ะ ไอ้ไข่ใบนั้นละ <laughs> แบ่งไปเพื่อนบ้านนั่นละ เอ็งเอาไปครึ่งใบแล้วไปขยำให้ลูกเอ็งกินไอ้สี่ห้าคนน่ะข้าก็เหลือไอ้ครึ่งใบขยำให้ลูกข้าสี่ห้าคนกินนี่แหละ สิ่งเหล่านี้ หลวงพ่อเห็นมาเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นยังเล็กอยู่ ฝากไว้เป็นข้อคิดเด้อ มีอะไรก็ปันกันกินปันกันใช้ไม่ใช่กักไม่ใช่ตุนกัน ไอ้ตัวเองอิ่มแปร่ไอ้ข้างบ้านปะงาปะงาบจะตายไอ้อย่างนี้แล้วมันจะอยู่บนผืนแผ่นดินไทยด้วยกันยังไงกันล่ะ ก็ฝากเป็นข้อคิด ห้า เป็นผู้มีศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย ท่านผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิเสมอกันกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง พูดง่ายๆเป็นพระก็ไปทบทวนศีลตัวเองให้ดี ถ้าเป็นคนเป็นชาวบ้านแล้วเออเออศีลห้าของเองละดูให้ดีเว้ย ถ้ามีศีลด้วยกัน บ้านเลี้ยงเคียงกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันไม่ลักไม่ขโมยกันไม่กลั่นแกล้งกันศีลห้า พอไปได้ด้วยกัน ถ้าอย่างนี้อยู่ด้วยกันได้ เพราะศีลเราเสมอกัน อืม สาราณียธรรมแม้นี้ทำให้เป็นที่รักทำให้เป็นที่เคารพ มันจะจนยากกันยังไงก็ไม่รู้ละ นั่นละ มีไข่ก็แบ่งกันนั่นนะ เองก็ลูกสี่ห้าคนข้าก็ลูกสี่ห้าคน เองเอาไปครึ่งใบข้าเอาไว้ครึ่งใบ ขยำขยำให้ลูกมากินกันวะ ได้อะไรก็มาแบ่งกันอย่างนี้ ศีลห้าก็รักษาของตัวเองดี ไม่รังแกกันเออ ไปกันได้ หก เป็นผู้มีทิฏฐิโดยทิฏฐิอันประเสริฐเป็นนิยานิกธรรมเออมันเป็นอะไรล่ะไอ้นิยานิกธรรม หมายถึงธรรมที่เป็นที่ตัดมูลรากแห่งวัฏฏะทำนิพพานให้เป็นอารมณ์ แล้วนำ สัตว์ออกจากวัฏฏะอ๋อ มีทิฏฐิเสมอกันว่า อย่างน้อยคิดจะปราบกิเลสไปนิพพาน แต่ไอ้พวกเรานะมันพิเศษพันพิเศษทำไม จะไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมไม่งั้นไม่กลับ ก็รักษาทิฏฐิตรงนี้ของเราไว้ให้ดีว่าเราจะไปที่สุดแห่งธรรมนะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ จะไปเป็นทีมได้นะ ถ้าไปเดียวเดียวไม่ถึงหรอกที่สุดแห่งธรรม ก็เพราะไม่ไปเดียวเดียวเนี่ยบูชาข้าวพระ ที่บ้านตัวเองก็ทำได้แต่มันกระจอกงอกง่อยมาทำเป็นทีมดีกว่า เพราะมาทำเป็นทีมเนี่ยมันได้บุญใหญ่ก็กัน ตักบาตรอยู่หน้าบ้านเช้าละรูปสองรูปฮู้ บุญน้อย มันต้องตักบาตรทิ้งห้าพันรูปหมื่นรูป เป็นหมื่นหมื่นรูป ถ้าอย่างนี้มันถึงจะใช้ได้ เคยตั้ง โปรเจกต์เอาไว้ว่าจะตักบาตรทั้งแสนรูป ก็บางทีละ ตั้งป้ายยกขึ้นไปแล้วถูกหรือเขาไม่ให้ทำไม่ให้ทำก็ไม่ได้ทำวะ แต่เดี๋ยวหาเรื่องทำให้ได้นะ เออ สาราณียธรรมอย่างนี้ทำให้เป็นที่รักให้เป็นที่เคารพเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กัน เพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความสามัคคีกันเพื่อความเป็นอันเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย สาราณียธรรมหกประการนี้ ทำให้เป็นที่รักทำให้เป็นที่เคารพเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กัน เพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความสามัคคีกันเพื่อความเป็นอันเดียวกัน ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสที่เป็นข้าศึกเป็นนิยานิกธรรม นำ เออ บุคคลผู้ทำตามนั้นออกไป เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เป็นธรรมะ ชั้นยอด ที่ยึดคุม สาราณียธรรมหกประการนี้ไว้ นะ บุคคลผู้ทำตามนั้นออกไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้เป็นธรรม ชั้นยอดเลย ที่ยึดคุม สาราณียธรรมหกประการนี้ไว้ภิกษุทั้งหลาย ยอดอันเป็นส่วนสูงสุดเป็นที่ยึดคุมเรือนยอดแม้ฉันใด ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสที่เป็นข้าศึกเป็น นิยานิกธรรมนำบุคคลผู้ทำตามนั้นออกไป เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นธรรมชั้นยอดที่ยึดคุมสาราณียธรรมหกประการนี้ไว้ อืม นี้เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาเทศน์ให้กับพระภิกษุในยุคนั้น ที่เขาทะเลาะกัน ทะเลาะกันชนิดพระพุทธเจ้าของเราต้องหนีเข้าป่าเหมือนกันไปอยู่กับลิงกับช้าง เทศเรื่องนี้แล้วพระเริ่มได้คิด แล้วพระองค์ก็ เทศขยายความอีกหน่อย ก็ปรากฏว่าในวันนั้น ได้บังเกิดพระโสดาบันขึ้นเยอะแยะเลย จากเกะกะเกเรทะเลาะกันจนพุทธองค์ต้องหนีเข้าป่า แต่แล้วเออ ได้ฟังสาราณียธรรมแล้วก็ แล้วก็ยังไง เออเห็นดีเห็นงามแล้วก็ได้คิดว่าเออ อีตอนนั้นทำไมไม่ดูตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ทั้งหลายท่านทำกันยังไง เอาแต่ทะเลาะกัน นี่ถ้า พระเหล่านั้นพิจารณา จริยวัตร หรือความประพฤติของพระอรหันต์ที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อมหาชน ทำตามนั้นแล้วแล้วก็ คงไม่ต้องมาทะเลาะกันให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องทรงเข้าป่าไป ที่นี้ พระยุคนั้นได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแบบ แล้วก็เลย พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศอย่างนี้ ก็นึกได้ถึงความประพฤติของพระอรหันต์ ถึงพระจริยวัตรอันงดงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ก็หันมาปฏิบัติตาม สงฆ์ก็ สมัครสมานกันอย่างดี ด้วยสาราณียธรรมห้าประการนี้ และหลายท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันกันไป ทั้งหกธรรมนี่อะไรหนึ่ง เมตตากายกรรม ทุกทางกายยังไงไปช่วยกันดูเจ็บไข้ได้ป่วยกุฏิพังน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวไปช่วยกันดูกัน สองเมตตาวจีเมตตาวจีกรรมเอ้ยใครผิดใครพลาดก็ช่วยเตือนกันเออ ไม่ใช่มาด่ากัน ชาเสียเทเสียกัน ใครกำลังทำอะไรอย่างหนักหนาสาหัสอยู่ ตัวไปช่วยไม่ได้ก็ให้กำลังใจกันก็ยังดี นั่นเป็นวจีกรรม ตั้งเมตตามโนกรรมอืม แผ่เมตตาให้กันและกันก็ยังดี เคยโกรธเคยอะไรก็ให้อภัยกันไปนะ ประการที่สี่มีอะไรก็แบ่งแบ่งแบ่งปันปันกันไป พระบิณฑบาตกันมา ก็ แบ่งแบ่งกันไปฉันมีกับข้าวอะไรก็ปันปันกัน เพื่อนบ้านก็เห็นอยู่ลูกมันก็ตาปริบๆมีแต่ข้าวกินแต่ไม่มีกับจะกิน ลูกเราก็ตาปริบๆทำไงวะ งั้น เอ็งเอาไข่ไปครึ่งใบข้าไว้ลูกข้าครึ่งใบ ขยำขยำให้ลูกกินกันไป บริโภคโดยไม่แบ่งแยก แล้วทบทวนศีลทบทวนทิฏฐิของเราว่าจะไปที่สุดแห่งธรรมของกัน สิ่งเหล่านี้ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก้พระ ที่ทะเลาะกันอย่างหนักนี่ ได้โดย มีพระองค์เป็นต้นแบบมีพระอรหันต์เป็นต้นแบบแล้วก็เทศให้ฟัง